สวัสดีค่ะทุกท่าน วันนี้ช่อง Opor Art Garden Channel จะพาทุกท่านไปชมสวนอินทผลัมสวนเล็กๆกันนะคะ สวนนี้อยู่ที่บ้านแม่ก๊า ตำบลแม่ก๊า อำเภอสันป่าตอง จังหวัดเชียงใหม่นะคะ ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าสวนอินทผลัม สวนเล็กๆสวนนี้แล้วนะคะ ค่ะ สวนนี้เป็นสวนที่มีขนาดเล็กค่ะ มีอินทผลัมอยู่ประมาณ 150 ต้นนะคะ ค่ะ เรามาดูหน้าสวนกันค่ะ คนงานกำลังรดน้ำต้นไม้ที่หน้าสวนอยู่ เขาจัดหน้าสวนไว้สำหรับทุกท่านที่มาเที่ยวชมนะคะ เขาจัดหน้าสวนได้น่ารักมากค่ะ จุดประสงค์ของการจัดหน้าสวนนี้มีจุดมุ่งหมายเพื่อที่จะเอาไว้สำหรับทุกท่านที่มาเที่ยวชมจะได้มีจุดถ่ายรูปสวยๆ เพื่อนำไปลง Facebook และบอกต่อๆกันไปว่าณบ้านแม่ก๊า ตำบลแม่ก๊า อำเภอสันป่าตอง มีสวนอินทผลัมเล็กๆอยู่นะคะ นี่ค่ะ จัดสวนไว้สำหรับทุกท่านที่มาเที่ยวชมสวนจะได้มีมุมถ่ายรูปสวยๆ น่ารักน่ารักนะคะ จุดที่สำหรับทุกท่านที่จะถ่ายรูปน่ารักน่ารักนี้ เขาจัดไว้สองด้านนะคะ มีด้านหน้าแล้วก็มีด้านหลัง ด้านหน้าก็จะมีชื่อป้ายสวนนะคะ สวนนี้ชื่อสวนอินทผลัมโอปออาร์ต อยู่ที่บ้านแม่ก๊า ตำบลแม่ก๊า อำเภอสันป่าตอง จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ขอเชิญทุกท่านที่มีความสนใจอยากมาเที่ยวชม เชิญมาเที่ยวชมได้เลยนะคะ เจ้าของสวนยินดีต้อนรับทุกท่านที่เข้ามาชมสวนอินทผลัมโอปออาร์ตนะคะ ด้านนี้ก็เป็นอีกด้านหนึ่งที่เจ้าของสวนจัดไว้สำหรับทุกท่าน ต้อนรับทุกท่าน เพื่อไว้สำหรับทุกท่านได้ถ่ายรูปสวยๆ เพื่อนำไปลง Facebook นะคะ ค่ะ เราไปดูสวนด้านในกันดีกว่านะคะ สวนด้านในค่ะ อินทผลัม ของเขา ช่วงนี้เป็น ช่วงที่อินทผลัมกำลังออกดอก แล้วก็ เป็นช่วงที่ผสมเกสรนะคะ อินทผลัมสวนโอปออาร์ตนี้ มีทั้งหมด 150 ต้น แต่ที่กำลังออกดอกอยู่มีแค่ประมาณ 50 ต้นนะคะ เพราะว่า อีก100 ต้นนั้น ปลูกทีหลัง จะออกดอกในปีหน้านะคะ ค่ะสำหรับสวน อินทผลัมสวนโอปออาร์ตนี้ยังปลูกกล้วยไม้ สกุลหวาย สีขาว ไว้ด้วยค่ะ ค่ะกำลังให้น้ำกล้วยไม้อยู่เลยนะคะ ค่ะ ก็มีปลูกกล้วยไม้อยู่ ด้วย ค่ะ ตอนนี้ ก็ จะให้ทุกท่านได้ชมต้นอินทผลัม ส่วนนี้จะต้นใหญ่มากค่ะ ค่ะ ที่เป็นถุงสีขาวๆนั่นคือ ได้ผสมเกสรเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ใช้ถุงห่อไว้ เพื่อป้องกันน้ำ ค่ะส่วนนี้เริ่มผสมตั้งแต่เมื่อวันที่ 20 กุมภาที่ผ่านมานะคะ ก็มีผสม เรื่อยๆนะคะ ผสมทุกวัน ค่ะ มีดอกบานให้ผสมทุกวันค่ะยิ่งถ้าอากาศร้อนๆก็จะต้อง ผสมกันทุกวันค่ะเดี๋ยวจะเปิดอันนี้ผสมเมื่อวันที่ 25 นะคะเดี๋ยวจะเปิดให้ทุกท่านได้ชมว่าที่ผสมไปเมื่อวันที่ 25 นี่ค่ะ คือผสมแล้วเมื่อวันที่ 25 ค่ะ นะคะ อินทผลัมเป็นพืชที่ ดอกตัวผู้และดอกตัวเมียอยู่คนละต้นกันนะคะเราจะต้องนำเอาเกสรตัวผู้ มาผสมที่เกสรตัวเมียค่ะอันนี้เขาเรียกว่าเกสรตัวเมียค่ะจะเป็นเม็ดๆอย่างนี้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวค่อยมาห่อ เดี๋ยวให้คนงาน มาห่อนะคะ เดี๋ยวเราไปดู ช่อที่ผสมเมื่อวันที่ 20 กุมภา วันนั้น ผสมวันแรก จะดูว่า แตกต่างกับวันที่ 25 มากน้อยแค่ไหนนะคะ ที่สวนโอปออาร์ต เนี่ยอินทผลัมโอปออาร์ตนี่เขา เอาอินทผลัมมาปลูกแซมกับลำไยนะคะเพราะอยู่ที่อำเภอสันป่าตอง ฉะนั้นสันป่าตองนี่ลำไยจะเยอะมากนะคะ ค่ะ เราก็เดินไป แล้วก็ดูต้นอินทผลัมไปก็ดูสวยงามนะคะ มีผสมเกสรไว้เยอะเลยค่ะ อันนี้ใช่หรือเปล่าคะว่า ผสมเมื่อวันที่ 20 เดี๋ยวขอดูก่อนนะคะเขาจะเขียนติดไว้ที่ถุง ค่ะ อันนี้ไม่เห็นมีวันที่เลยค่ะ ค่ะทุกท่านที่สนใจอยากมาเที่ยวชม สวนอินทผลัมโอปออาร์ต เชิญได้เลยนะคะ เพราะว่า เจ้าของสวนยินดีต้อนรับทุกท่าน ให้มาเที่ยวชมกันเยอะๆเจ้าของสวนอยากให้ทุกท่านมาเที่ยวชมสวนอินทผลัมกันเยอะๆ เพราะว่าเป็นปีแรกที่ออก ค่ะอันนี้เป็นปีแรกที่ออกเป็นครั้งแรกที่ออก มาก็เลย อยากให้ทุกท่านได้เข้ามาเที่ยวมาชมกัน เจ้าของสวนบอกยินดีต้อนรับทุกท่านเลยค่ะ อยากให้ทุกท่านได้มาเที่ยวมาชมกัน คง หาไม่เจอแล้วอ๋อเจอแล้วค่ะวันที่ 20 กุมภา นี่ค่ะ จะดูว่าแตกต่างกันยังไงค่ะเดี๋ยวก่อนนะคะ ลอดเข้าไปก่อนค่ะ นี่ค่ะผสมเมื่อวันที่ 20 กุมภาค่ะ ก็ยังไม่แตกต่างกันเท่าไหร่ก็แค่ 5-6 วันค่ะ ค่ะ 20 กุมภาทลายก็ยังไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะคะเพราะว่าเป็นปีแรกถ้าเข้าปีที่2นี่ ทลายจะใหญ่แล้วก็ จะออกดอกดกมากค่ะจะออกเยอะมากค่ะต่อต้น ค่ะ นะสำหรับในทริปนี้ ก็ รีวิวให้ ทุกท่านได้ชมสวนอินทผลัม กันได้พอประมาณแล้วนะคะ ว่า ที่ บ้านแม่กาตำบลแม่กา อำเภอสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่ก็มีสวนอินทผลัมเล็กๆให้ทุกท่านได้มาเที่ยวมาชมนะคะ ขอเชิญทุกท่านมาเที่ยวมาชมได้ตามอัธยาศัยนะคะ สำหรับทริปนี้ขอขอบพระคุณค่ะ ช่อง Opor Art Garden Channel ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ แล้วเอาไว้ เจอกันในทริปหน้านะคะทริปหน้าน่าจะเป็นการทำลำไยอบสีทองนะคะ เพราะว่าอยู่สันป่าตองก็ลำไยเยอะ ฉะนั้น ใน สวนโอปออาร์ตเนี่ยจะมี โรงอบลำไยสีทองอยู่ด้วยนะคะทริปหน้าเราจะพาทุกท่านไปเที่ยวชมการอบลำไยสีทองกันนะคะทริปนี้ขอขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ